สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นเทียนหยดนะคะ ต้นเทียนหยดเป็นไม้มงคล ประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้มีอำนาจวาสนาบารมี คนทั่วไปยำเกรง มีลูกน้อง ลูกน้องก็ช่วยส่งเสริม การงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต้นเทียนหยด เป็นไม้ทรงพุ่ม ที่มีความสูงตั้งแต่ 1-3 เมตรเลยทีเดียว เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่าย แผ่กิ่งก้านสาขา หนาแน่น แตกแขนง แน่นตาม ขนาดของต้นแล้วก็ใบก็ ออกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามตั้งแต่ใบที่เห็นใบเหลืองก็คือเป็นใบอ่อนของเขานะคะ แตกใบอ่อนมาก็จะเป็นสีเหลือง พอ สักระยะก็จะ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียว ใบเขานะคะ แล้วก็กิ่งใบก็จะมีลักษณะลู่ลง แล้วก็ดอกก็จะ ออกมาตามโคนกิ่ง กิ่งก็จะ ตามโคนกิ่งใบ ตามโคนก้านใบ ใช่ค่ะ ตามโคนก้านใบ ใบก็จะออกเรียงสลับแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม เป็นไม้ประดับที่ ให้ดอกตลอดปี โชว์ได้ทั้งใบ โชว์ได้ทั้งดอก แล้วก็เมื่อติดผล ผลอ่อนจะเป็นสีเขียว ผลแก่ก็จะเป็น สีเหลืองอมส้มแบบที่เห็น การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ด หรือจะเป็นใช้วิธีตอนกิ่ง แต่ว่าเขาติดเมล็ดเยอะ ติดผลเยอะก็ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดก็ได้ปริมาณรวดเร็ว ดูความงามของเขานะคะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์สีม่วง จะมี อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นสีขาว สวยทั้งสองสี เป็นไม้ที่ชอบแดด ปลูกกลางแจ้งเขาจะให้ดอกตลอดปีนะคะ หลังจากติดดอกติดผลเมื่อผลแก่ ก็ตัดแต่งกิ่ง ก็จะได้ทรงพุ่มสวยๆแบบที่เห็นค่ะ ต้นที่ถ่ายทำ คลิป ต้นนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์ ช่วงนี้เป็นอากาศคล้ายๆบ้านเรา อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศา ปลูกกลางแจ้งเลยค่ะ สวยงามโดดเด่นทั้งใบ แล้วก็ดอก แล้วก็หมากผลที่เป็นช่อลงมาห้อยๆลงมา ดอกที่ ติดออกมาใหม่ก็จะเป็นช่อแล้วก็ค่อยๆทยอยบาน พอติดผล ผลอ่อนเป็นสีเขียว ผลแก่เป็นสีเหลืองอมส้ม แล้วก็เป็นมัน คล้ายๆเทียนเลยนะคะ เป็นมันเงา ดูความงามของดอกเขา ต้นที่ถ่ายทำเขาติดผลเยอะ ดอกก็จะ ทยอยออกแบบนี้เรื่อยๆทั้งปีเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นไม้ประดับที่น่าปลูก ดูแลง่าย อาทิตย์หนึ่งให้น้ำบ้านเรานะคะ อาทิตย์หนึ่งให้น้ำ 2-3 ครั้ง 3 วันให้น้ำครั้งหนึ่ง ก็ได้ค่ะ อยู่ได้ในทุกสภาพอากาศ แล้วก็ขึ้นได้แทบจะทุกสภาพดินนะคะ แต่ว่าเราปลูกต้นไม้โดยทั่วไปก็ดูแลให้มี ดินร่วนซุยเนาะ ก็จะ โชว์ความงามแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเป็นไม้ประดับที่น่าปลูก แต่ว่าเขาเป็นไม้ประดับที่ หมากผลและใบ และดอก มีพิษนะคะ ก็ปลูกให้ห่างมือเด็กเนาะ
Watch it. You got a lot easier than my flowers and
ดูใกล้ๆนี่ผลของเขาเป็นมันเงาวับเลยนะคะ ถึงได้ชื่อว่าเทียนหยดเนาะ สวยงามมาก ต้นนี้ความสูงประมาณ 3 เมตร ขนาดทรงพุ่มก็ประมาณ 3 เมตรเลยนะคะ ใบแน่นๆ ดอก สวยๆ แล้วก็ติดผลห้อยลงมาแบบนี้สวยๆ เด่น สวยเด่นมากค่ะ ปลูกเป็นแนวรั้วก็สวยนะคะ ปลูกเป็นไม้ประธานสวนก็สวย ถ้าอยากให้เขาทรงพุ่มสวยๆแบบนี้หลังจากที่ ผลของเขาแก่ก็ตัดแต่งทรง ต้นเทียนหยดเป็นไม้ประดับที่ถูกใจสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลไม้ประดับ เขาต้องการการดูแล การให้น้ำ ในช่วงแรกที่ปลูก หลังจากที่ปลูกติดดีแล้ว เขาก็จะเป็นไม้ที่ทน ลืมรดน้ำ ไม่ได้รดน้ำ เขาก็อยู่ได้ ออกดอกให้ได้ชื่นชมสวยงาม ตลอดทั้งปี แล้วก็พอติดผล ทั้งช่อดอกแล้วก็ผลของเขา ก็จะเป็นพวงห้อยลงมา พอผลแก่ เป็นสีส้ม สีเหลืองอมส้ม เป็นมันเงา เหมือนชื่อของเขาเลยนะคะ ชื่อเทียน เทียนหยด ชื่นชม ได้ชื่นชมทั้งดอก ทั้งทรงพุ่มของเขา แล้วก็ติดผล ก็ได้ชื่นชมความงาม เหมือนเทียนหยดเลยนะคะ มองเห็นระยะไกลนี่ โอ้โห อย่างสวยเลย ปลูกง่ายดูแลง่าย สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ